สวัสดีครับวันนี้เรามาทำเมนูต้มเล้งนะครับนี่ก็เป็น กระดูกหมูนะครับส่วนนี้ก็เป็นวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับที่เราจะใช้สำหรับทำต้มเล้งนะครับเดี๋ยวเราไปจัดความอร่อยกันเลยครับ น้ำที่เราต้มไว้ก็เดือดแล้วนะครับเราก็ใส่คนอร์ลงไปนะครับ รากผักชีนะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับแล้วก็กระดูกหมูนะครับใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้มไปสักครู่หนึ่งนะครับ จากที่เราต้มมาสักพักหนึ่งครับเราก็ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้มไปสักพักหนึ่งนะครับสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับให้เปื่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาช้อนฟองออกนะครับ ทยอยช้อนฟองออกไปนะครับ กระดูกหมูที่เราต้มไว้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็เพิ่มเติมใส่พริกไทยลงไปนะครับ กระดูกหมูที่เราต้มไว้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำในส่วนของน้ำเล้งกันนะครับเราก็จะบีบมะนาวลงไปนะครับ ความเปรี้ยวก็ตามชอบนะครับ น้ำปลาก็สักประมาณสามช้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ พริกขี้หนูครับที่เราทุบบุบๆไปนะครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็น้ำซุปนะครับที่เราต้มไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาราด กับกระดูกหมูนะครับ เดี๋ยวเราก็ราดลงไปเสร็จแล้วก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะครับสำหรับเมนู ต้มเล้งเรานะครับ เมนูต้มเล้งแซ่บๆนะครับก็พร้อมเสิร์ฟนะครับเนี่ยก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและชมเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ